สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสองสาวในประเทศตุรกีนะครับ เพียวอัจฉราพรคงยศ และก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีนะครับ กับสโมสรวอลเลย์บอลซาริเย่เบเลเดียสปอร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางต้นสังกัดได้อัพรูปการฝึกซ้อมของทีมซาริเย่เนี่ยอย่างถี่ยิบเลยนะครับ เพิ่มความเข้มข้นในการซ้อมถึงขีดสุดเลย ตั้งเป้าติดหนึ่งในแปดของลีกสองครับผม เอ แต่ในรูปเนี่ย บุ๋มบิ๋มใส่เสื้อเพียวหรือเปล่านะเสื้อเบอร์สิบแปดนะครับ เท่าที่สังเกตดูเนี่ย บุ๋มบิ๋มยังไม่มีเสื้อสีแดงนะครับ ทีมงานซาราเย่จัดหาให้ด่วนเลยนะ อืม โดยโปรแกรมการแข่งขันลีกตุรกีนะครับ ลีกสอง นัดที่ สิบสี่ นะครับ ซึ่งในวอลเลย์บอลลีกตุรกีเนี่ยมีทีมอยู่ทั้งหมด สิบสี่ ทีมนะครับ แข่งขันไปแล้วทั้งหมด สิบสาม แมตช์ ลีกสองก็จะเริ่มแมตช์ที่ สิบสี่ นะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่ เจ็ด นะครับ ในส่วนของทีมซาราเย่นะครับ จะแข่งวันที่ เก้า มกราคมนะครับ เวลา สามทุ่ม เจอกับทีมโคซิโบรูนะครับ แน่นอนครับพวกเราก็พร้อมเชียร์เพียวแล้วก็บุมบิมอยู่แล้วครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารของสองสาวในตุรกีนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ามีข่าวสารอะไรแอดมินจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันครับ บ๊ายบาย